สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนช่อง 73 กับผมอิทกระแสข่าวครับ
ผมหนุ่มนภัสกรครับ
คุณหนุ่มเป็นยังไง
ช่วงนี้สถานการณ์วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม
ครับ
2565 ครับ เรียกได้ว่าโควิด -19 ตอนนี้อาจจะเบาใจลงได้ เพราะว่าน้อยลงค่อนข้างมากแล้วแล้วก็ตอนนี้มีการลดเรื่องของการเข้านะครับประเทศก็เป็นการลดอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามามากยิ่งขึ้น
ครับ
รวมถึงในช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมครับ หลายๆที่ก็อย่างเช่นสถานธารานุบาลเนี่ยต้องเตรียมเงินเอาไว้
ครับ
ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองในการที่จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองไปใช้บริการ
ครับ
ในการไปฝากเอาไว้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
เพื่อจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆในช่วงเปิดเทอมออนไซต์ที่จะถึงนี้ครับ
ครับ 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 ผมพาท่านผู้ชมไปนี่ จังหวัดนนทบุรีคุณหนุ่ม
ครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย มันมีกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
หัวร้อนเนี่ยนะครับ ปาระเบิดแล้วก็รัวปืนในหมู่บ้านเนี่ยรถนี่พังเสียหายไปทั้งหมด5คัน
อืม
นะฮะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกา ของวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณหมู่บ้านศรีประจัน7ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
เนื่องจากเมื่อคืนเวลา ตีหนึ่ง ของวันที่ 6 เนี่ยนะ มีวัยรุ่น2กลุ่มไล่กวดกันเข้ามาทะเลาะวิวาทภายในหมู่บ้าน โดยยิงปืนจำนวนหลายนัด แล้วก็ปาระเบิดปิงปองหลายลูกเลยเสียงนี่ดังสนั่นไปหมดเลยทำให้รถที่จอดอยู่บริเวณถนนภายในหมู่บ้านเนี่ยโดนลูกหลงได้รับความเสียหายจากกระสุนปืนและสะเก็ดระเบิด จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย5คันด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุ ผู้เสียหายจำนวนหลายรายเข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง
ครับ
โดยในป้อมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยอายุ 46 ปี เป็นรถกระบะสีดำถูกยิงเข้าที่รถเล่าว่าประมาณ ตีหนึ่ง 10 นาที ได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนทะเลาะกันและก็ได้ยินเสียงปาระเบิดประมาณ3ครั้ง ตนจึงลงมาเปิดไฟ แต่เขาแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ซึ่งตนเนี่ย โดน2คัน มีรถกระบะ และรถยาริสของแฟนโดนที่ล้อ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ นะฮะ ตนก็ได้เข้าไปแจ้งความไว้แล้ว ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้รู้สึกว่าเซ็งนะเพราะอะไรอ่ะโดนลูกหลง
อืม ครับ
และวัยรุ่นที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนี่ย ก็ให้ไปทะเลาะวิวาทที่อื่นเฮ้ยอย่ามาที่นี่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ให้ออกมารับผิดชอบเกี่ยวกับการกระทำด้วย
ครับ อืม
ด้านนายสถาพรอิ่มทองอายุ30ปีอาชีพรับจ้างทั่วไป ผู้เสียหายอีกรายหนึ่งนะครับที่ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่กระจกด้านหลังเล่าว่า ประมาณ 01:20 น.ได้ยินเสียงเหมือนวัยรุ่นเนี่ยตะโกนท้าทายและทะเลาะกันและหลังจากนั้นได้มีเสียงตามมาเป็นเสียงระเบิดจำนวน 2-3 ครั้ง
ครับ
ตนเองก็ลงมาเปิดไฟดู แต่พวกวัยรุ่นเนี่ยแยกย้ายออกไปหมดแล้ว
อืม
นะครับ โดยมาตรวจรถของตนเนี่ยโดนแถวข้างๆครับและรถของแฟนโดนตรงล้อ ซึ่งตอนนี้ ก็ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนเพราะว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไง
ครับ
นะครับตอนนี้รู้สึกว่า เซ็งมากๆเลยมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ ชาวบ้านจึงออกมาช่วยกันดูว่ามีรถใครเนี่ยที่ยังโดนลูกหลงของพวกกระสุนปืนแล้วก็ระเบิดปิงปองอยู่บ้าง นะครับ ก็ รถเนี่ยก็เสียหายตรงกระจกหลังโดนลูกปืนยิงแล้วก็มี ปืนเนี่ยตกทิ้งอยู่ด้วยคุณหนุ่มซึ่งตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็พบว่าเป็นเศษระเบิดปิงปองกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย ซึ่งตนนี้คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุของกลุ่มเดียวกันที่ยิงคนตายเมื่อคืนก่อนนี้แน่นอนเลยนะฮะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
อืม
ไล่กันมาตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้วนะครับแล้วก็มาในช่วงของคืนนี้ก็อาจจะมีการมาแก้แค้นกัน นะครับ ก็ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็ บอกว่าอยากจะฝากถึงไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ อยากให้ตั้งใจเรียนอย่าคึกคะนองกันนักนะให้นึกถึงพ่อถึงแม่ นะครับอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ครับ
การศึกษาเนี่ยน่าจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
นั่น จริงๆแล้วพ่อแม่ก็ส่งไปเรียนนะไปไล่ตีไล่แทงไล่ฟันปาระเบิดกันก็ นะถ้าเจ๋งจริงๆก็วัดกันไปแต่ตัวต่อตัวนะที่สนามนะอย่าไปให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน นะครับไปเที่ยวแล้วไล่ตีไล่ฟันไล่แทงกันนะครับในหมู่บ้าน
ครับ
นะ ชกมวยกันไปเลยนะครับจัดมวยชกไปเลยเดี่ยวๆนะ
จะดีกว่า
จะดีกว่านะ
ใช่ไหมฮะ
ให้มันจบๆกันไปลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะชาวบ้านเดือดร้อนนะ
อืม อ่ะผมมีเรื่องเยาวชนดีๆบ้างครับ
ครับ
ที่โรบินสัน